วันนี้เราก็มาดูสไลม์ที่เราทำทิ้งไว้เป็นเดือนแล้วนะคะ เราจะมาแกะดูว่าน้องยังเล่นได้อยู่หรือเปล่า มันมีสามอันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอันที่แรก อันนี้เป็นกาวน้ำใสผสมโลชั่นนะคะ เราไม่รู้ว่าน้องยังจะเล่นได้อยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เฮ้ยทุกคนน้องยังเป็นใสๆอยู่นะ ใสแบบขุ่นๆอะใสแบบนี้ โอ้ใสเหมือนกระจกที่เป็นกระจกใสๆแต่ขุ่นๆ อืมสักอย่างน้องใสแต่น้องขุ่นกองลม อันนี้เป็นกาวน้ำใสนะทุกคน แล้วก็มีมุกๆด้วยนะคะ อันนี้จะให้ดูใกล้ๆมองไม่เห็น นี่น้องเป็นมุกๆด้วยนะ หอมมากด้วย หอมเหมือนเราใส่อะไรไปวะอันนี้ทำไมมันหอมจัง ก็เป็นมุกมุก อันนี้ยังเล่นได้อยู่ทุกคนหนึ่งเดือนเต็มมากยังเล่นได้เวอร์ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นกาวน้ำขุ่นผสมกาวน้ำใส มาแกะดู อันนี้ไม่ทราบว่ามันจะแข็งหรือเปล่า แข็งแบบเปิดไม่ได้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเปิดได้ มีความยืดนะทุกคน น้องยังไม่เสีย ใสมาก อันนี้ใส่แบบขุ่นๆ เพราะว่าเราเราใส่กาวน้ำขุ่นด้วยนะ โอ้ย คือดี อุ๊ย แต่นี้เนื้อ เนื้อดีอะ เนื้อแข็ง แข็งแบบสลามอะ น้องต้องเช็ดกล้องไหมทุกคน เหมือนน้องจะมีปัญหา โอเค เรามาต่อ อันนี้ก็เนื้อดีนะทุกคน น้องยังแบบแข็งๆอยู่ ยังไม่ได้เหลว มีลูกกระตาด้วย <laughs> โอเค ต่อไปอันที่สามนะคะ ต่อไปอันนี้เป็น น่าจะวิก วิก โฟมโกนหนวด ใช่ เรามา มาลองมาแกะกัน อ้าว แกะยากจะมัดเลย เปิดเลยค่ะ โอ้ย นี่น้องเป็นฟูๆอ่ะทุกคน โอ้ย นี่ค่ะ เฮ้ย น้องยังเล่นได้อยู่ โฟมโกนหนวด อันนี้ก็สีเข้มขึ้นค่ะ เป็นอะไรที่มันรู้สึก น้องยังเล่นได้ เราจะเอามารวมกันนะทุกคน ปัง เพราะว่ามันเริ่มนานแล้ว จากนั้นก็เข้ากันเลย โหแบบ เราเก็บไว้ตั้งเดือนหนึ่งแต่มันยังเล่นได้อะ อันนี้เป็นสลามใหม่ที่เราเพิ่งทำเมื่อวานนะคะ ใส่ลงไปเลย โหย อุ๊ย สีน้องเป็นแบบพาสเทล แล้วก็อีกอันนึงเป็นสลามที่เราเพิ่งทำเมื่อวานเหมือนกัน อันนี้เป็นเนื้อ เอิ่ม อะไรนะทุกคน เช็ดชู่ รวมลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ทำให้น้องเข้ากัน สลามก้อนใหญ่เวอร์ แต่นี้ไม่เสียเราก็จะเก็บไว้นะคะ รอเอาไว้เล่นเผื่อน้องจะไม่เสีย แต่ถ้าเอาไว้แล้วน้องเสียก็ทิ้งได้เลยค่ะ เพราะว่าน้องนานแล้วเหมือนกัน ก้อนใหญ่มากอะทุกคน เรามาลองจิ้มฟิน จะฟินไหมนะ อันนี้ไม่ค่อยฟิน เพราะว่ามันยังไม่เข้ากันดูจากเนื้อนะ เรามาลองแผ่บาง เฮ้ยแผ่บางได้เยอะเอ้ยเราเราต้องตั้งกล้องแผ่บางแล้วแหละ แต่ก่อนอื่นขอนวดให้น้องเข้ากันก่อน แล้วค่อยไปตั้งกล้อง อุ้ยน้องเนื้อดีมากเลย โอเค เดี๋ยวเรามาแพนกล้องมาทางนี้แล้วเราแผ่บานนะ แผ่บาง แผ่บาน โอเค พิซซ่าใช่ไหม ตั้งกล้องขึ้น เย็ด โอเค ตาหลุดโหยน้องแผ่ได้เยอะอยู่นะทุกคนดูดิ แล้วเรามาลองขยำ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนแค่เอาน้องสลัมมารวมกันเฉยๆน้องก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็ใส่ลงไปในนี้ มันยังมีสลามติดด้วย ข้อดีของสลามก็คือเข้ากับสลามตัวอื่นได้ง่ายมาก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 ก็ไก่ล้านตัว เพราะว่าเธอ อันนี้ก็สามารถเก็บไว้เล่นได้อีกเป็นเดือนอ่ะ ฉะนั้นก็ปิดฝาไว้นะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย